ทำไมเราต้องทนปวดท้องประจำเดือนทุกเดือน หยุดกินยาแก้ปวดแล้วมารักษาตามฉบับแพทย์แผนไทยกันค่ะ
ปวดประจำเดือนหมายถึงอาการปวดท้องขณะมีประจำเดือนพบได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงในวัยมีประจำเดือน ซึ่งอาการปวดก็จะมีสองชนิด ชนิดแรกก็คือปวดชนิดธรรมดา สอง ชนิดผิดปกติ ทางแพทย์แผนไทยนะประจำเดือนก็คือธาตุน้ำที่ต้องอาศัยพึ่งพาธาตุลมในการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวไหลเวียนและขับออกนะ ประจำเดือนของเรานะคะ หรือโลหิตฤดูก็ถือว่าเป็นของเสียของเน่าเสียเลยแหละ ที่จำเป็นจะต้องขับออกขับทิ้งออกไปนะคะ ถ้าขับออกมาดีมีการค้างค้าง มีการค้างค้างเน่าเสียมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ ก็คือจะทำให้ธาตุลมเนี่ยค่ะ ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่จะช่วยได้นะคะ ก็คือใช้สมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ ก็คือสิ่งที่จะช่วยได้ ช่วยในการกระจายลม ฟอกโลหิต ประจุโลหิตให้สมบูรณ์ และเมื่อโลหิตสมบูรณ์ เมื่อโลหิตที่ค้างค้างถูกขับออกจนหมดแล้วใช่ไหม อาการปวดประจำเดือนก็จะหายเป็นปกติค่ะ ก็จะหายได้อย่างธรรมชาติ หายเป็นปกติเลย ซึ่งวิธีการดูแลของแพทย์แผนไทยนะคะ หนึ่งก็คือนี้เลย วางกระเป๋าน้ำร้อนที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คือวางกระเป๋าน้ำร้อนบริเวณท้องน้อย ที่เรามีอาการปวด แล้วก็เพื่อให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก ส่วนสองก็คือรับประทานอาหาร ให้ให้ที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะ และก็สามสุดท้ายค่ะ ก็คือออกกำลังกาย ก็คือเล่นโยคะหรือบริหารท่าต่างๆของร่างกายนะคะ อาการปวดท้องประจำเดือนที่เราเป็นตรงนี้ก็จะหายไปค่ะนี่นะคะ ในทางแพทย์แผนไทยค่ะ ก็จะมียาประสะไพล ซึ่งในส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีไพลขับประจำเดือนสตรี ว่านน้ำแก้ระดูไม่สม่ำเสมอ ขมิ้นอ้อยบรรเทาอาการปวดลดอาการอักเสบ ดีปลีบำรุงไฟธาตุ เทียนดำบำรุงโลหิต และขิงลดอาการปวดประจำเดือนค่ะ จะบอกว่าจบทุกปัญหาปวดประจำเดือน